สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่แนนนะคะ คุณครูนิรมนสุขเทศนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะอ่ะมาเจอกับคุณครูพี่แนนวันนี้เนี่ยก็มาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าเรามาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของการวางมือบนแป้นพิมพ์แป้นเหย้านะคะ แป้นพิมพ์แป้นเหย้าเนี่ย คืออะไร อ่าแป้นพิมพ์แป้นเหย้าคืออะไร นักเรียนคิดว่าแป้นพิมพ์แป้นเหย้าคืออะไรคะลูก อ่าสามารถส่งคำตอบกันเข้ามานะคะ ได้เลยนะคะอ่าแป้นเหย้านี่คืออะไร อ่าส่งคำตอบกันเข้ามาเดี๋ยวคุณครูจะรอดูคำตอบอยู่นะคะ อ่าแป้นพิมพ์แป้นเหย้าคืออะไรในความคิดของนักเรียน อ่าแป้นพิมพ์แป้นเหย้าคืออะไรคะ อ่าตอนนี้สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะแป้นพิมพ์แป้นเหย้าคืออะไร อ่าน้องนะณชาริยานะคะ อ่าส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยแป้นพิมพ์แป้นเหย้านี่คืออะไร อ่ามีเพื่อนตอบแป้นพิมพ์นะคะแป้นพิมพ์ อ่ะคืออะไรอ่ะเรามาดูคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะแป้นพิมพ์แป้นเหย้าคืออะไร อ่ะแป้นพิมพ์แป้นเหย้าเนี่ยก็คือแป้นนะคะเริ่มต้นสำหรับการที่เราจะเริ่มพิมพ์นะคะเราเนี่ยจะต้องวางมือไว้ที่แป้นพิมพ์แป้นเหย้าก่อนนะคะเป็นแป้นหลักเลยในการที่เราจะเริ่มพิมพ์งานนะคะไม่ว่าเราเนี่ยจะพิมพ์ไปยังแป้นอักษรไหนนะคะเมื่อพิมพ์เสร็จทุกครั้งนะคะหนูจะต้องชักนิ้วหรือดึงนิ้วของหนูเนี่ยกลับมาวางไว้ณตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งแป้นเหย้านะคะทุกครั้งเลย นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าแป้นเหย้าเนี่ยมีตัวอักษรอะไรบ้าง อ่ามีตัวอักษรอะไรบ้างมาดูกันเลย อ่ะก็จะมีตัวอักษรก็คือ for fun นะคะ for fun อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นหอหีบหอหีบนะคะเด็กๆดูตามไปด้วยนะคะลูกหอหีบกอไก่นะคะกอไก่ แล้วก็ดอเด็ก สีเหลืองเนี่ยจะเป็นของมือข้างซ้ายนะคะลูกมือข้างซ้ายนะไหนเด็กๆชูมือซ้ายขึ้นมาดูหน่อยสิคะ อ่ามือข้างซ้ายนะคะมือข้างซ้ายส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นของมือข้างขวา นะคะมือข้างขวาเราจะเริ่มจากไม้เอก อ่าไม้เอก แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสระอา สระอา นะคะ และก็สอเสือ สุดท้ายก็จะเป็นวอแหวน แต่เด็กๆทราบไหมเอ่ย ว่าแต่ละอักษรเนี่ยเราใช้นิ้วไหนในการวาง อ่า เราใช้นิ้วไหนในการวางมือลงไปนะคะ อ่า มาดูกันเลย เริ่มจากอักษรแป้นเหย้ามือข้างไหนคะลูก ข้างซ้ายก่อนนะ อ่า โบกมือซ้าย โบกมือซ้าย เราเริ่มจากมือข้างซ้ายก่อนนะคะ มือข้างซ้ายเนี่ย อ่ะ ให้หนูทำมือตามคุณครูนะคะ ในลักษณะแบบนี้ อ่า คว่ำมือลงนิดนึงนะคะ ให้เราเนี่ยมองเห็นฝ่ามือตัวเอง อ่ะ หลังมือตัวเองนะคะ มองเห็นหลังมือตัวเอง ดูไปที่เล็บก็ได้ลูก ดูไปที่เล็บนะคะ เริ่มจากนิ้วก้อย อ่ะ กระดิกนิ้วก้อยเลยค่ะลูก กระดิกนิ้วก้อยไว้ นิ้วก้อยข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้าย นิ้วก้อยซ้ายเนี่ยเราจะใช้พิมพ์ตัวอักษรอะไรคะลูก ตัวอะไรคะ for fun อ่ะ หนูพูดตามคุณครูด้วยนะคะ for fun เราจะพูดสั้นๆว่า for for นะคะ for ก็คือ for fun อ่าสำหรับนิ้วก้อยนะคะ for fun นิ้วก้อยนะคะ ถัดมา ถัดมา ถัดมาคือนิ้วนาง อ่า นิ้วนาง อ่ากระดิกนิ้วนางไว้เลยค่ะ นิ้วนางนะคะ นิ้วนาง นิ้วนางจะเป็นตัวอะไรคะ เมื่อกี้คุณครูได้แจ้งไปแล้ว เยี่ยมมากเลยค่ะ หอหีบค่ะลูก หอหีบ อ่า หอหีบนะคะ น้องน้ำขิงบอกหอหีบค่ะคุณครู อ่า หอหีบนะคะ ถัดมาจะเป็นนิ้วกลาง นิ้วกลาง อ่า เรียงมาเลยนะคะ มันจะเรียงมาเลยนะคะ นิ้วกลางก็จะเป็นตัวอะไรคะ นิ้วกลาง กอไก่ กอไก่ อ่า เราพูดสั้นๆว่ากอ นะคะ กอ และนิ้วชี้สำหรับมือข้างซ้ายก็คือ ดอเด็ก อ่า ดอเด็ก นี่ก็คือดอเด็กนะคะ เราจะใช้สี่นิ้วในอักษรแป้นเหย้าของมือข้างซ้ายนะคะ มือข้างซ้ายสี่นิ้วนะคะ อ่า มาทวนตั้งแต่นิ้วก้อยเลยนะคะ ก็คือ for อ่า ทำตามคุณครูเลยนะคะ for for นิ้วก้อยกระดิกนิ้วก้อยไว้เลยค่ะ ถัดมานิ้วนางก็คือหอ หอก็คือหอหีบนะคะ อ่า กระดิกนิ้วไว้เลย ถัดมานิ้วกลางก็คือกอ กอก็คือกอไก่ กอไก่ นิ้วชี้ก็คือดอ ดอคือดอเด็ก ดอเด็กนะคะ อ่า นี่ก็คือของมือข้างซ้ายนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ เราชูมือข้างขวามาเลยค่ะ อ่ะ โบกมือบายบายมือข้างขวาเลยนะคะ มือข้างขวานะคะ มือข้างขวาเราจะเริ่ม อ่าเราจะเริ่มจากนิ้วชี้ นะคะมือข้างขวานิ้วชี้นะคะทำมือในลักษณะเดียวกันกับมือข้างซ้ายเลยนะคะเริ่มจากมืออ่าเริ่มจากนิ้วชี้ นะคะนิ้วชี้มือข้างซ้ายเราเริ่มจากนิ้วก้อยแต่มือข้างขวาเราจะเริ่มจากนิ้วชี้นะคะลูก นิ้วชี้จะใช้พิมพ์ไม้เอก ไม้เอก อ่าไม้เอกนะคะไม้เอก เราก็พูดสั้นๆเหมือนเดิมว่าเอก เอก ถัดมานิ้วกลางนิ้วกลางนะคะก็คือ R R R ก็คือสระ R นะคะนิ้วกลาง R ก็คือสระ R นะคะ ถัดมานิ้วนางอ่านิ้วนางกระดิกนิ้วนางไว้เลยค่ะ อ่านิ้วนาง นิ้วนางก็คือสอ สอ สอ สอก็คือสอเสือนะคะสอเสือ ถัดมานิ้วก้อย นิ้วก้อยคือตัวอะไรคะเด็กๆ อ่าโอเคลภัสนันตอบว่านิ้วก้อยก็คือวอแหวนโอเคถูกต้องเลยนะคะก็คือวอแหวนนิ้วก้อยก็คือวอแหวนนะคะนี่ก็คืออักษรแป้นเหย้าทั้งแปดอักษรนะคะเราจะใช้มือทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละข้างกันใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะอีกหนึ่งครั้งคราวนี้เราจะทำพร้อมกันทั้งสองมือละ นะคะเราจะเริ่มจากมือข้างซ้ายก่อนเหมือนเดิม นะคะชูมือซ้ายโบกมือซ้ายอ่ะมือข้างซ้ายไหนใครยังไม่ทำ อ่าทำตามด้วยนะคะลูก อ่ะมือข้างซ้ายเริ่มจากนิ้วไหนยังจำได้อยู่ไหมคะ เริ่มจากนิ้วไหนลูก นิ้วก้อยโอเคเยี่ยมมากเลยนิ้วก้อยนะคะอ่านิ้วก้อยใช้พิมพ์ for fun พูดตามเลย for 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 นิ้วนางนะคะนิ้วนางก็คือหอ หอ หอ นิ้วกลางนิ้วกลางคือกกก อ่านิ้วชี้คือดอดอดออ่าถัดมานะคะถัดมามือข้างขวา มือข้างขวาจะเป็นสีฟ้านะคะลูกหนูสังเกตสีดีๆเลยนะคะคุณครูแยกสีมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลย นะคะมือข้างขวาจะเริ่มจากนิ้วชี้ นิ้วชี้นะคะหนูอย่าสับสนนะนิ้วของเราจะเรียงกันไปเลยนะคะจะเรียงกันไปเลย อ่านิ้วชี้เราเริ่มจากไม้เอก เราพูดสั้นๆเหมือนเดิมว่าเอก เอก นิ้วกลางก็คือสระอาแล้วก็พูดว่าอา อา นิ้วนางคือสอ สอ นิ้วก้อยก็คือวอ วอ วอส่วนนิ้วโป้งทั้งสองข้างของเราไม่ต้องสงสัยว่านิ้วโป้งนี่เราใช้ทำอะไรไม่ต้องพิมพ์หรอคะอ่าใช้พิมพ์ปุ่มเว้นวรรคใช้เคาะปุ่มเว้นวรรคนั่นเองนะคะก็คือเคาะปุ่มเว้นวรรคนะคะก็คือใช้สำหรับนิ้วโป้งทั้งสองข้างเลยทั้งข้างซ้ายและข้างขวา หนูใช้ข้างไหนก็ได้นะคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งเราจะทำพร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะคะอ่าหนูทำมือตามคุณครูเลยค่ะลูกเริ่มจากนิ้วก้อยมือข้างซ้ายนะคะ นิ้วก้อยมือข้างซ้าย ฟอ หอ กอ ดอ เอก อา สอ วอ อาเคาะเว้นวรรคนะคะนิ้วโป้งเว้นวรรค อีกหนึ่งครั้งค่ะ ฟอ หอ กอ ดอ เอก อา สอ วอ อ่าเว้นวรรค นี่ก็คืออักษรแป้นเหย้านะคะภาษาไทยที่เราจะต้องวางมือไว้บนแป้นพิมพ์นะคะทุกครั้งเลยก่อนที่เราจะเริ่มพิมพ์นะคะ อ่ะนี่ก็คืออักษรแป้นเหย้าบนแป้นพิมพ์คุณครูนำภาพมาให้ดูได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะอยู่แถวที่สามนะคะนับมาจากข้างล่างสุดเลยนะคะก็ที่หนูเห็นสีเหลืองๆคุณครูได้ไฮไลท์ไว้หนูเห็นแล้วนะคะอักษรแป้นเหย้านะคะก็จะเรียงติดกันข้างละสี่นิ้วนะคะส่วนปุ่มที่ยาวที่สุดในแป้นพิมพ์เนี่ยก็คือ space bar หรือปุ่มเว้นวรรคของเรานั่นเองนะคะใช้นิ้วโป้งในการเคาะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะเดี๋ยวช่วยคุณครูเติมคำตอบนิดนึงนะคะอ่ะเรามีมือทั้งสองข้างนะคะชูมือขึ้นมาตามในลักษณะรูปเลย นะคะในลักษณะรูปเลยนะคะเริ่มจากมือข้างซ้ายก็คือนิ้วก้อยก่อนเลยนะคะนิ้วก้อยเนี่ยเราใช้เติมตัวอักษรอะไรเอ่ยอักษรแป้นเหย้าตัวอะไรคะเด็กๆนิ้วก้อยเริ่มจากมือข้างซ้ายก่อนนะคะ นิ้วก้อยมือข้างซ้ายอ่ะชวะอ่าชัยวัฒน์นี่ตอบ for fun อ่ะมาดูสิคะว่าถูกไหม โอเค ตอบ for fun นะคะนิ้วก้อย for fun ถัดมาถัดมานิ้วอะไรคะลูก ถัดมานิ้วอะไรคะ อ่าถัดมานิ้วอะไรเอ่ย อ่านิ้วนางเพื่อนบอกนิ้วนางอ่านิ้วนางนิ้วนางใช้เติมอะไรคะอักษรอะไรเราใช้พิมพ์อะไรคะ พัสธรตอบหอหีบอ่ะมาดูสิคะว่าใช่หอหีบไหมอ่านิ้วนางใช่จริงๆด้วยนะคะก็คือใช้พิมพ์อักษรก็คือหอหีบนะคะหอหีบ อ่ะถัดมานิ้วไหนเอ่ย ถัดมานิ้วไหนเลยมันจะเรียงไปเลยนะลูกมันจะเรียงไปเลย อ่าเพื่อนตอบนิ้วกลางค่ะคุณครู อ่านิ้วกลางและพัสนันตอบนิ้วกลางนะคะ อ่าก็คือกอไก่อ่าเพื่อนตอบนิ้วกลางกอไก่ค่ะ อ่าส่งคำตอบกันมาได้เลยนะคะส่งคำตอบมาได้เลยนะคะใครที่ดูผ่าน Facebook เนี่ยให้กำลังใจคุณครูได้โดยการกดหัวใจมาได้เลยนะคะกดหัวใจส่งมารัวๆได้เลยนะคะ อ่าถัดมาถัดมานิ้วไหนคะลูก ถัดมานิ้วไหนเอ่ย โอ้กอไก่ยาวเลยนิ้วของนิ้วกลางนะคะถัดมาโอเคแล้วพัสนันโอเด้งมาคนแรกอีกแล้วนะคะนิ้วชี้นะคะนิ้วชี้ดอเด็กนั่นเองอ่าพัสธรตอบดอเด็กเหมือนกันเลยอ่า โอเคนี่ก็คือของมือข้างซ้ายนะคะอ่าเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งฟอหอกอดอนี่คืออักษรแป้นเหย้าของมือข้างซ้าย นะคะของมือข้างซ้ายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมือข้างขวากันบ้างมือข้างเอ่อมือข้างขวาเนี่ยเราเริ่มจากนิ้วไหนคะลูก มือข้างขวาเริ่มจากนิ้วไหนคะ อ่าเพื่อนตอบนิ้วชี้อ่าน้องทัพทิมตอบนิ้วชี้นะคะอ่ะเรามาดูกันว่านิ้วชี้เนี่ยใช้พิมพ์อักษรอะไรคะ อ่าปัญญาวุฒิตอบไม้เอกครับไม้เอกไม้เอกอ่า ณัฐธิดาตอบไม้เอกอ่ะเรามาดูกันซิ อ่าไม้เอกจริงๆด้วยนะคะแสดงว่าหนูตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นคาบเลยนะคะอ่านิ้วชี้ใช้พิมพ์ไม้เอกนะตอบเอกกันมาเยอะเลยนะคะชัยวัฒน์ก็ตอบเอกครับอ่าถัดมาถัดมาจากนิ้วชี้คือนิ้วอะไรเอ่ย นิ้วกลางครับอ่านิ้วกลางสระอาครับอ่ามาดูสิวะอ่ามาดูกันสิคะว่านิ้วกลางเนี่ยใช้พิมพ์สระอาหรือเปล่า อ่าถูกต้องเลยค่ะนิ้วกลางก็คือสระอานั่นเองนะคะมันจะเรียงกันมาเลยนะนิ้วของเราจะเรียงกันมาเลยนะคะลูกหนูอย่าสับสนนะคะ ถัดมาถัดมาจากนิ้วกลางล่ะคะลูก อ่าส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ นิ้วนางค่ะอ่านิ้วนางใช้พิมพ์ตัวอะไรคะลูก อ่าสอเสือครับสอเสือครับ อ่าถูกต้องอีกแล้วค่ะนิ้วนางก็คือสอเสือนั่นเองนะคะนิ้วนางก็คือสอเสือนั่นเองนะคะ และนิ้วสุดท้ายก็คือนิ้วอะไรคะลูก อ่าส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะร่วมสนุกกันได้เลยให้กำลังใจคุณครูได้เลยนะคะนิ้วก้อยค่ะ อ่านิ้วก้อยนิ้วก้อยรัวๆเลยโอเคนิ้วก้อยใช้พิมพ์ตัวอักษรอะไรล่ะคะนิ้วก้อยอ้าววอแหวนวอแหวนอ้าววอแหวนเต็มเลยโอเค อ้าววอแหวนก็ถูกต้องเลยนะคะ อ่าเรายังมีอีกสองนิ้วอีกสองนิ้วก็คือนิ้วอะไรคะลูก ที่ยังไม่ได้พิมพ์เลยตอนนี้ นิ้วอะไรคะ อ่านิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งทั้งสองข้างเนี่ยใช้เคาะปุ่มอะไรเอ่ยคุณครูใบ้ให้มันจะยาวที่สุดเลยในแป้นพิมพ์ อ่านิ้วโป้ง อ่าชื่ออะไรวิชยานิ้วโป้งตอบนิ้วโป้งอ่าปันนา อ่าชื่ออะไรคุณกวางไหมคะอ่าเคาะปุ่มเว้นวรรคอ่าเพื่อนตอบเว้นวรรคอ่าเพื่อนบอกสเปซอ่าโอเคถูกต้องหมดเลยนะคะอ่ามีทั้งตอบภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะมี space bar อ่ะเว้นวรรคเว้นวรรคค่ะนิ้วโป้งนะคะโอเคเรามาดูคำตอบพร้อมๆกันเลย อ่าเว้นวรรคนะคะเว้นวรรคนิ้วโป้งเนี่ยใช้สำหรับการเคาะปุ่มเว้นวรรคนั่นเองนะคะอ่าโอเคทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะฟหกด เอกอาสว เว้นวรรค นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ สืบนิ้วพิมพ์นะคะ
การฝึกพิมพ์ฟอฟัน หอหีบ กอไก่ ดอเด็ก
อ่าหนูตั้งใจฟังนะคะลูก
ไม้เอก สระอา สอเสือ และวอแหวน ซึ่งเราจะเรียกว่า แป้นเหย้า ฟังอีกครั้งนะคะ ฟอ หอ กอ ดอ เอก อา สอ วอ เรียกว่าแป้นเหย้า การวางนิ้วแป้นเหย้ามีการวางนิ้วดังนี้ นิ้วก้อยซ้ายพิมพ์ฟอฟัน นิ้วนางซ้ายพิมพ์หอหีบ นิ้วกลางซ้ายพิมพ์กอไก่ นิ้วชี้ซ้ายพิมพ์ดอเด็ก นิ้วชี้ขวาพิมพ์ไม้เอก นิ้วกลางขวาพิมพ์สระอา นิ้วนางขวาพิมพ์สอเสือ นิ้วก้อยขวาพิมพ์วอแหวน ดูซ้ำครั้งที่สองนะคะ พิมพ์ฟอฟัน พิมพ์หอหีบ พิมพ์กอไก่ พิมพ์ดอเด็ก พิมพ์ไม้เอก พิมพ์สระอา พิมพ์สอเสือ พิมพ์วอแหวน ดูซ้ำเป็นครั้งที่สามค่ะ ฟอ หอ ก ด เอก อา ส ว การเคาะวรรคหรือสเปซให้ใช้นิ้วโป้งซ้ายหรือนิ้วโป้งขวาก็ได้
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ
แล้วแต่ความถนัดของผู้ใช้งาน
อ่านักเรียนได้ปฏิบัติตามไหมเอ่ยตามคลิปที่คุณครูขึ้นให้ดูไหมคะอ่าการวางมือบนแป้นพิมพ์แป้นเหย้าในลักษณะ ที่คุณครูขึ้นให้ดูเนี่ยก็คือหนูสามารถปฏิบัติตามได้เลยนะคะใครที่ไม่มีแป้นพิมพ์อยู่นะตอนนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะหนูจินตนาการว่าตอนนี้เรามีแป้นพิมพ์อยู่ได้เลยนะคะวางมือบนอากาศได้เลยนะคะอ่าคุณครูเนี่ย อ่าเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะอีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราเนี่ยจะไปทดลองความจำกันนะคะคุณครูมี แบบฝึกให้เราเนี่ยทดลองทำกันห้าข้อนะคะโอเคมาเริ่มพร้อมๆกันเลยอีกหนึ่งครั้งนะคะฟหกด เอกอาสว เว้นวรรคนะคะนิ้วโป้งอย่าลืมเว้นวรรคนะคะเว้นวรรคนะ อ่าฟหกดเอกอาสวเว้นวรรคนะคะโอเค อ่านี่ก็คือมือข้างซ้ายเราจะเริ่มจากนิ้วก้อยหนูอย่าสับสนนะคะลูกเราเริ่มจากนิ้วก้อยมือข้างซ้ายส่วนมือข้างขวาเนี่ยเราจะเริ่มจากนิ้วชี้นะไม่ใช่นิ้วก้อยแล้วนะคะลูก อ่านิ้วก้อยก็คือฟอฟันนิ้วนางก็คือหอหีบ นิ้วกลางก็คือกอไก่และนิ้วนิ้วชี้ก็คือดอเด็ก มาดูมือข้างขวากันบ้างค่ะ นิ้วชี้ ไม้เอก นะคะนิ้วกลางสระอา นิ้วชี้ สอเสือ นิ้วก้อยก็คือวอแหวนส่วนนิ้วโป้งทั้งสองข้างก็คือใช้สำหรับเคาะปุ่มเว้นวรรคนั่นเองนะคะ อ่ามาถึงช่วงสุดท้ายละก็คือฝึกสมองทดสอบความจำนั่นเองนะคะมีห้าข้ออ่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บแต้มกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง นิ้วก้อยมือข้างซ้ายใช้พิมพ์อักษรแป้นเหย้าใด นิ้วก้อยมือข้างซ้ายนะคะลูกมือข้างซ้ายนะที่เราฝึกกันไปเลยใช้พิมพ์อักษรแป้นเหย้าใดกอไก่ อักษรแป้นเหย้าสอเสือ ใช่หรือเปล่า หรือจะเป็นขอไข่ อักษรแป้นเหย้าหอหีบ อ่าข้อนี้ไหมนะหรือจะเป็นคอควายอักษรแป้นเหย้าฟอฟัน อ่ามีสอเสือหอหีบฟอฟันคือข้อไหนกันเลยอ่าเด็กๆตอบคอควายคอควายค่ะคอควายคอควายครับคอควายโอเคคอควายคือฟอฟันมาดูเฉลยกันเลย อ่าหมดเวลาละอ่ามาดูเฉลย อ่าคือคอควายเก่งมากเลยค่ะข้อที่หนึ่งใครได้ไปละหนึ่งแต้มหนูคิดแต้มไว้เลยจดแต้มไว้ในกระดาษได้เลยนะคะได้หนึ่งแต้ม มาดูข้อที่สองกันบ้าง นิ้วก้อยมือข้างขวาอ่ะคราวนี้มือข้างขวาแล้วนะลูกมือข้างขวาใช้พิมพ์อักษรแป้นเหย้าใด กอไก่อักษรแป้นเหย้าสอเสือ เอ๊ะใช่สอเสือหรือเปล่า มาดูขอไข่กันบ้างขอไข่อักษรแป้นเหย้าฟอฟัน คอควายอักษรแป้นเหย้าวอแหวน อ่าเด็กๆตอบคอควายคอควายอ่าเด็กๆตอบวอแหวนวอแหวนอู้มีคอควายยาวมาด้วยนะคะ โอเคติ๊งติ๊งมาดูเฉลยกันเลย คอควายอ่าอ๋อมีคนตอบขอไข่อ่าหนูไม่ได้แต้มนะคะชื่ออะไรชื่อสุดา อ่ามันคือคอควายอ่ะมาดูซิว่าใช่หรือเปล่าฟอหอกอดอเอกอาสอวออาวอวอคือนิ้วก้อยมือข้างขวานั่นเองนะคะเรามาทบทวนคำตอบกันนะคะตอนนี้ใครได้สองแต้มแล้วบ้างเอ่ย อ่ามีใครได้สองแต้มเก็บคะแนนไปสองแต้มแล้วนะคะ อ่าใครพลาดไปนะคะใครพลาดใครไม่ถูกเลยทั้งข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยเรามาเก็บในข้อที่สามกันต่อ อ่ะข้อที่สาม นิ้วกลางมือข้างขวาอ่ายังอยู่ที่มือข้างขวานะคะใช้พิมพ์อักษรแป้นเหย้าใด มีกอไก่อักษรแป้นเหย้าก็คือสระอา ขอไข่อักษรแป้นเหย้าวอแหวน หรือจะเป็นคอควายอักษรแป้นเหย้าฟอฟัน นิ้วกลางมือข้างขวานะคะนิ้วกลางมือข้างขวาอ่าเพื่อนตอบกอไก่กอไก่ อ่าสระอาสระอากอไก่กอไก่อ่าเรามาดูคำตอบกันสิว่าใช่หรือเปล่าติ๊งติ๊ง กอไก่อ่าใครได้สามแต้มแล้วบ้างตอนนี้ อ่าสามแต้ม ใครยังผิดหมดเลยมีไหมสามข้อนี้เราผิดหมดเลย มีไหมเอ่ยสามข้อแล้วยังผิดหมดเลย อ่าไม่มีนะ โอเค มาข้อที่สี่เก็บคะแนนที่สี่กันต่อเลยค่ะลูก ใช้อ่านิ้วชี้มือข้างซ้ายอ่ะคราวนี้กลับมามือข้างซ้ายอีกแล้ว มือข้างซ้ายใช้พิมพ์อักษรแป้นเหย้าใด นิ้วชี้นะคะมือข้างซ้าย กอไก่ อักษรแป้นเหย้าก็คือสระอา ใช่ไหมนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไปดูขอไข่ต่อขอไข่อักษรแป้นเหย้าวอแหวน อ่าใช่วอแหวนหรือเปล่าหรือจะเป็นคอควายอักษรแป้นเหย้าดอเด็ก อ่าจะเป็นสระอาวอแหวนหรือดอเด็กกอไก่ขอไข่หรือคอควายส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลย โอ้เพื่อนตอบคอควายคอควายมีคอควายแบบคอควายคอควายคอควายยาวเลยนะคะ อ่าใช่คอควายหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน อ่าเป็นคำตอบก็คือคอควายเรามาทบทวนดูซิฟอหอกอดอเอกอาสอวอแต่เอ๊ะนิ้วชี้เนี่ยเมื่อกี้คุณครูพูดว่าดอเด็กอ่าถูกต้องเลย นะคะคือคอควายตอนนี้ใครเก็บคะแนนไปสี่แต้มแล้วรัวๆสี่แต้มเลย อ่ามีสี่แต้มแล้ววันนี้นะคะที่ใช้ชื่อว่าวันนี้นะคะเก็บไปสี่แต้มแล้วตอนนี้นะคะอาจจะคว้าห้าแต้มคว้าชัยชนะของเราไปได้หรือเปล่ามาดูกันที่ข้อสุดท้ายของคุณครูเลย อ่าข้อสุดท้ายก็คือนิ้วนางมือข้างซ้ายยังอยู่ที่มือข้างซ้ายนะคะใช้พิมพ์อักษรแป้นเหย้าใด กอไก่อักษรแป้นเหย้าหอหีบ ขอไข่อักษรแป้นเหย้ากอไก่ หรือจะเป็นคอควายอักษรแป้นเหย้าดอเด็ก กอไก่ขอไข่หรือคอควายคะลูกนิ้วนางมือข้างซ้าย นิ้วนางมือข้างซ้าย อ่าเพื่อนตอบหอหีบค่ะหอหีบ อ่ามีกอไก่ค่ะตอบ ข้อกอไก่ อ่าโอเคเรามาดูกันสิว่าเป็นข้อไหนอ่าส่วนใหญ่ตอบ หอหีบแป้นเหย้าหอหีบค่ะคำตอบคือขอกอไก่ค่ะอ่ามาลุ้นกัน อ่ากอไก่นะคะคือกอไก่ข้อที่ห้าตอบกอไก่โอเค นะคะใครได้ห้าข้อเต็มเลยมีไหม อ่าห้าข้อเต็มมีไหมเอ่ย ได้ห้าเต็มครับชัยวัฒน์โอเคเก่งมากเลยใครได้สี่ข้อ พลาดไปแต้มเดียวได้สี่ อ่าไม่มีใครได้สาม อ่าไม่มีได้สองล่ะคะ หรือได้หนึ่ง อ่าได้หนึ่งได้ศูนย์ อ่าศูนย์เออมีด้วยหรอ อ่าแสดงว่าเราต้องไปฝึกอีกนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาคอมพิวเตอร์กับคุณครูแนนเนี่ยก็มาสอนเกี่ยวกับการวางมือบนแป้นพิมพ์แป้นเหย้านะคะคุณครูก็ สอนเนี่ยให้หนูเนี่ย เริ่มต้นในการพิมพ์งานได้อย่างถูกต้องนะคะก่อนที่เราจะไปพิมพ์เนี่ยหนูจะต้องมีทักษะในการวางนิ้วบนแป้นพิมพ์แป้นเหย้านะคะ อ่าอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะระหว่างนี้ไปฝึกฝนกันนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะกับคุณครูพี่แนนอีกเหมือนเดิมนะคะ โอเค อ่า สำหรับวันนี้นะคะคนที่ได้ห้าแต้มเนี่ยคุณครูดีใจมากเลยนะคะที่หนูตั้งใจฟังคุณครูตั้งแต่ต้นคาบจนมาถึงท้ายคาบนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปวันไหนนั้นนักเรียนต้องมารอลุ้นกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ